Dictation 3 หลัก 5 บรรทัด คำถามข้อที่ 1 พร้อม เริ่ม 437 542 683 ลด 777 385 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 2 พร้อม เริ่ม 737 442 ลด 861 638 924 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 3 พร้อม เริ่ม 839 ลด 491 370 642 917 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 4 พร้อม เริ่ม 496 683 ลด 567 385 943 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 5 พร้อม เริ่ม 938 484 ลด 818 569 776 เขียนคำตอบ